ยังไงบ้างครับพี่แบนเกมวันนี้แต่ขอบคุณก่อนนะฮะสำหรับสามคะแนนที่ทุกคนดีใจกันทั้งทีมนะฮะ
ครับก็เป็นเกมที่ยากครับเราก็ทำใจมาแต่แรกพอเห็นสภาพสนามแล้วมันก็ไม่ได้ตามเกมที่ที่เราเคยเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าวันนี้ผมก็เปลี่ยนสไตล์การเล่นตั้งแต่ทำบอลมาแหละ <laughs> ให้เป็นเล่นบอลโยนบอล direct เพราะเห็นสภาพสนามไม่สามารถ control เกมได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็หวังอย่างหนึ่งว่าเกมวันนี้มันสู้ด้วยความผิดพลาดว่าใครผิดพลาดแล้วเสียประตูอะไรเงี้ยจังหวะที่ทำเกมขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เน้นเด็กในเรื่องของปัจจัยที่มันจะสามารถเอาชนะได้คือลูกตั้งเตะกับลูก set piece ที่ที่ที่จะทำให้ทีมสามารถสร้างเป็นสกอร์ได้ก็เน้นอยู่แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะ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 ทำให้เกิดผลได้เพียงแต่ว่าเราก็มาเปลี่ยนแทคติกในช่วงท้ายเกมในการที่จะ ดึงเฮอร์เบอร์ตี้มาเล่นด้านข้างมากขึ้นเพื่อเปิดบอลเข้า in-swing ให้ให้มีความอันตรายแล้วก็ปรับหน้าคู่ไปอะไรเงี้ยมันก็ ยังยังมาเกิดผลในช่วงท้ายเกมก็ยังดีที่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 มามาเห็นผลนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
เราจะเห็นสปิริตของทีมนะครับระหว่างเกมเราจะเห็นว่าเราจำเป็นต้องโยนและโยนก็เสียค่อนข้างเยอะแต่จะไม่มีการบ่นกันเลยฮะ
ก็น้องๆเขาเขาเขาตั้งใจมากวันนี้แล้วก็พยายามที่จะแบบ เขาเรียกอะไร คุยกันมากขึ้นก่อนเกมก็พี่มุ้ยเขาก็เป็นคนสั่งน้องๆสั่งเพื่อนๆว่าเราต้องสื่อสารกันมากขึ้นแล้วก็ช่วยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยทุกทีมต้องเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าเด็กทุกคนก็พยายามตั้งใจวันนี้ถึงแม้จะเสียก็ไม่ไม่โทษกันเพราะว่าก็เห็นใจเรื่องของสภาพสนามนะก็ ต้องชมเชยความมุ่งมั่นของทุกคนที่สู้จนจนทดเวลา
วันนี้ใส่ไปเกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมันจะล้าสำหรับเกมที่จะพบกับบุรีรัมย์ไหมฮะ
ก็ยังไม่ได้โฟกัสตรงนั้นอ่ะเพราะว่า <laughs> เราต้องเอาตัวรอดแมตช์นี้ได้เอาชนะแมตช์นี้ให้ได้แล้วก็พอเด็กทำได้แล้วมันก็เหมือนผมว่าความมุ่งมั่นและความ อะไรอะความตั้งใจแล้วก็ความกระหายในชัยชนะมันกลับมาเขาเขาผมเชื่อว่าแมตช์บุรีรัมย์สนุกแน่อะไรเงี้ย
ครับผมอย่างน้อยแท็กติกของพี่แบนช่วงท้ายเกมก็ทำให้เรามีสามคะแนนกลับออกไปนะฮะ
ก็มันก็ไม่ได้ work ตลอดไปแหละแต่เพียงแต่ว่ามันมันพอเหมาะพอเจาะพอดีจากจังหวะการเปิดของทั้งเฮเบอร์ตี้ด้วยแล้วการเข้าฮอตของ เรนโดด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันพอดีกันอะไรเงี้ยช่วงท้ายเกมแล้ว <laughs> ก็ทำใจแล้วนะตอนแรก
ครับสุดท้ายครับพี่แบนฝากขอบคุณกองเชียร์นิดหนึ่งที่ตามมาจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงครับ
ครับผมได้ยินเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นะทั้งที่แบบบอลก็อาจจะไม่ได้อยู่ในฝ่าย control เกมของเรามากอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า ก็ยังเห็นว่าแฟนบอลยังส่งเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาทีให้กำลังใจนักเตะโดยที่ไม่ได้สนรูปเกมอะไรเงี้ยก็ก็ต้องขอบคุณที่ที่ ทำให้ทุกคน มีมีแรงฮึดมีความมุ่งมั่นที่จะสู้เพื่อเพื่อแฟนบอลวันนี้ต้องขอบคุณครับที่มาให้กำลังใจ ที่สนาม